ขึ้นขึ้นขึ้นสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องมอส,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 สุกสุคนเะโค้กคอยสองจากสาวผู้ไทยทุกคนวันนี้ว่าไปกั้นเบสกินข้าวห่ากระอิ่มทุกคนเดี๋ยวเราแต่เนือ้อลงมาเตอร์ที่ทุกคนเอ้ยไปลุน้นมาสิได้เดี๋ยวบ่กเป็นเพจแล้วทุกคนแต่ว่ามันตกนนอเอาเป็นไงวะ อย่าจีมตาคน้มแรงจะด้วยก็ได้โอ้ตัดใจเห็นเขตลายโตเลยทุกคนเขตผัวใส่เขตอันเขตโอ๊ ลายตโายตแล้วทุกคนหมัรุนกินนี่คือเห็นมันเลยไม่อยู่เดอ้พอพูดนะพูวเวาไล่มาทุกคนห่างๆไปพูดแล้วไปยมืแล้ว

นอนแล้วปะปุกทุกคนจีบอย่างหองกระโดดขยาน <c oughs> ปดุกปดุกปดุกอย่าปาเดี๋ยวนี้อย่าปาเดี๋ยวนี้อีจ้าปดุกบอลนั่นปดุก๊กมึงเวลามึงจำเบ็ดมึงจะทิ้งขึ้นนั่นนั่นมันรูดอล้วเสื้อชื่อไง,งมันทำเอามือคูกจับได้แล้วก็ดูคิวมันทำขึ้นแล้ว เทายารมันดูคนเลยได้สองตัวแล้วอยู่นี่นะมีแต่ปลาดุงเนาะมันมันอันนั้นนี่มีนะปลาดุงที่มหากรก็ได้ปลุกอยู่ปลาดุงกระป๋าเพิรไปให้ารุนตัวที่สองทุกคนปลาดุงฮาได้ดะดะกะใครละสามปีทุกคนเลยฉันได้ปลาละนางสลัดอ้าวบดมมมัันน เด้๋ีวตัวนี้ก็นี่เดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้ถือเบ็ดนี่ขอนี่อ้าอย่าปีนด้อย่าว่าเจ้าน่งเอ้ามันชวนลวไม่ตองไหมวะปจิตทำกันปดิตนอะไรวะปัดคอหน่อยลงไปแค่นี้จริงขนาดนี้

เคยเห็นบ้างบิงมากคนเนี่ยนั้นม่ะยุ่งน้ะนะคะ z ได้บ้างอยวนี้แล้วฮาก่อนนีบินออกก็มีทุกคนฮ้ยเฮ้ยอ้กรุ๊กเล็บนี่นั่นนะคะบ่อนี้เด็กจะกลัวนั่นบ่อนี้เรากลัวบิงอยู่นั่นแต่ว่ามาฮาก่อนเนี่ยบนลายแบบนี้ได้มากับจ่าแล้วจ่าเนาะฮาก่อนนี่เห็นน้อยๆนึงประมาณสิบแปเตัาอันนี้สหัสสาวสามสิบผู้ที่เห็นทุกคนเอที่เคยเห็นจะเคย ีนะสบายดีตอนเช้าทุกคนมายามเบ็ดยามมองเลอตุยตั้มเปะเอาจี้เอาดอกเอาไม่ได้เว้ยเสิรเลอรเอาโกมางหม่แล้วแาจะลุ้มกมายามเบ็ดวันเสิาเเมื่อคืนนี่มองแล้วลุงไปเจอทุกคนตอนล้ไอ่ืออันเลขกันน้เล ไม่ได้ฉันเอาไมก็้าเศาตัคนเราจะจันมันลงก้นูกพนันกูกกยหาเบสกับกูเสเบสเฮทุกคนเลยพรเจ้าทำการอันนั้นเลยาจักลังกูกอนนะทุกคนนะกูมองน้าถือปลาสองตัวนะปลาพ่เรศชาจัด <laughs> bết hê thưa con ơi Hà bết chú Chắc mình kẻ phải chơi đó Nó hẳn, nó hẳn, nó hẳn Bết Mấy mẹ nó bự Mấy ăn ăn bò Mấy mẹ bự tông ý bò มองแล้วแต่ว่าเบ็ดหายนะทุกคนว <laughs> สโก็สม,มินนาถือนันมันนั่นถือมันนันานาน่น,าน,านตัวยว่อคนนี้ตัวประมาณประมนาณสองตัวถือมันนั่นถือมันน<ม>ั่นตัวย่อคนนี้เนาะไงนึงโซเบ่โซเบตแถวนี้ไววด้ได้ดูในป่านี่นะก็ได้กับคุลางนะจ<ม>๊ะเพราะว่ามันเครือปลาเตยทุกคนมันแก่เขาปลาเตยนั้นตอนนี้กะหาเบตไม่เห็นแล้วเช้าคืนนี้อะไรนี่นะปลาคอปลาคอกัน

ไปแล้วทางใดเบสอปไปไไปแล้วาน้ยจะม่ไน้าคุยน้ยเบดโอ้ยต้องมานอเต่าดิเออมาครบยเ่เอ้ยอ๋อกอมาเช้ี่คเรพวกเป็นพ๊อลมกมึเลย ตัวนี้นะมาลีทุกคนได้ประดุกยือได้ประยุกยือโอ้ยปลาดุกยือปลาดุกปลาดุกยือและกรป๋าผ้าได้ปละยุกเ้าดอเหอมีเคยเห็นนนนเคยมเคยมม่่เคยเห็นน่เคยเห็นเคยได้แต่กบมเคยเห็นตัวจริงคตัวจริงคืออ้าเต่าอพนอุ้ปลาขาวคืเบีนเต่าเรเต่ากะสังคตกระสังค์กระคกระปาผ้า อ้ที่สามโตตัวนี้นะน่านี่ปลาลูกปลาดุแล้วก็ปลาผาคนไทยสิเลยแล้วก็ปลาสิเลยวัวฟอยนี่พอปลาเพิ่งปลาจญ์นะโมเพิ่งปลาชญ์ป่พิ่งปลาจญ์นะม้องนี่นะมาตลอดทุกคนเอ้ยอันลากยากกรได้อันปลาถูกวปลาปลาคอปลาคอต้มตัวโยอยู่นี่นะได้ตลอดครบไอ้จ้านาวเรียกนี้จังตายแบบนี้แหละยังผู้นายผู้ตอนนั้นติดสามปัก

มันมีแต่ตัวเยื่อเลยสะมันเขึงเลยตุยมันเครืองแล้วมันเครืองแล้วขายจี๊มีแต่ตัวเยื่อเอ้ยพออยู่ท่านก็มีบ่นะอ่ยู่มองนี่ก็มีเทเบ่ดี่ทุกคนเอ้ยปลากะการปลามองกับเบสไม่ลำเดียวอื โอ้ต oh, uh, bon ัวเดียวนี่ก็ขาบ่เฮยอื้มอ ok ok ื้มอันนี่โอ้ตากอุงตัวเอยิ่งไปทางงี้มันอืมงี้มันขาดนี่ขึ้งโมล้อหน่ะปลาดุกปรากฏเนี่ยนะปลาดุกที่สองตัวปรากฏกันนะฮะจำได้อยู่สองตัวปลาดุกเป็นสแกนส้นอยางกันแค่ทุกคนเอ้ยปลาดุกกว่ากว่านี่นะ ส่วนป่านี่นะซิปปิ้งป่าเป็นนะแกงตะประกบชมโอเมันมีเส่บปลาเลยมันุงมันอันนั้น,ปปเ,นะเ,นเลยมัน,น,นมโตแล้วเฮ้ยนันไม่ได้ใช้งานเลยโอ้โมัน,มน,มนละทุกเลย้โหนึกไดชมตนมันเลิกเด็แต่ตัด ยอื่นเมตุจบนไได้ทุกคนพักที่หากินเนี่ยทุกบ้านนี่ไปหากับมีท่านเขามีเพ้่เขาน้ำทะเลแห้งน้ำนีมีแห้งบอลทเคยเอาค่ะกินข้าวขึ้นนเดิกินข้าวน้ำเนียวเด้อข้าวปลาได้ท้ท้ายได้ได้้ายใจขอมือหนึ่แค่้มือ เน,นื้อแทบเป็นมะกดเท่เาอื้ดอกแผ่นแกนกระไ